สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่อง jumpol เกษตรยุคใหม่ Channel ครับคลิปพิเศษ special ครับนำพาท่านผู้ชมอาจารย์มาดูเกจิชื่อดังมากครับของภาคอีสานครับหลวงปู่คงนะครับ ท่านก็ มรณภาพไปแล้วครับ แต่ว่า ความมีชื่อเสียงของท่านนะครับ ลูกศิษย์แล้วก็ชาวอำเภอคงก็ได้สร้างมหาวิหาร ให้กับท่านนะฮะ สรีระยังท่านก็ยังอยู่นะฮะ ยังไม่ได้ ประชุมเพลิงนะฮะเส้นทางแล้วก็มหาวิหารของ หลวงปู่คงครับ ผมก็มาจากอำเภอบัวใหญ่ท่านผู้ชมครับนี่ฮะ อำเภอมาที่อำเภอ บัวใหญ่แล้วก็จะไปอำเภอคงนะครับ นี่ฮะ ข้ามทางรถไฟก็ใช้ สะพานข้ามได้เลยครับ สะดวกสบายครับนะ สมัยก่อนก็ต้องใช้ เจ้าหน้าที่ของการรถไฟนะครับมา ใช้ ไม้กั้นนะฮะเมื่อรถไฟมาก็ ใช้ไม้กั้น นะ เพื่อไม่ให้ ชาวบ้านรถ วิ่งผ่านนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ใช้สะพาน ข้ามเรียบร้อยแล้วครับ ก็มีความเจริญทันสมัยครับ รถไฟนี้ก็เป็นรถไฟสายกรุงเทพหนองคายนะครับข้ามหลายจังหวัดครับ รถ มอเตอร์ไซค์ ขึ้นลงนะฮะนี่ทางรอดครับ เป็นรถใหญ่ก็หรือว่า รถ บรรทุกก็ต้องใช้สะพานครับรถปิกอัพหรือว่ารถเก๋งก็ใช้ทางรอดได้ครับ สองข้างทาง ไปอำเภอคงท่านผู้ชมครับก็ ข้าวก็เขียวขจีนะฮะ ถึงแล้วนะครับอันนี้คือชุมชนอำเภอคงนะท่านผู้ชมครับ บ้าน ตะคอนะฮะ วัดที่ หลวงปู่คงท่าน จำพรรษานะฮะ ตอนนี้ท่านก็ มรณภาพไปแล้ว ศิษยานุศิษย์แล้วก็ชาวบ้านก็ยังไม่ได้ฌาปนกิจ ศพท่านนะฮะยัง เก็บสรีระร่าง ของท่านไว้ในมหาวิหารครับ ไปชมกัน ครับวัด ตะคร้อครับ ประวัติเดิมวัดตะคร้อสร้างประมาณ100 กว่าปี ผู้สร้างวัดคือพระแย้มพร้อมด้วยขุนอาจขุนภักดีขุนศรีพิทักษ์ ตั้งอยู่ทิศตะวันตกของหมู่บ้านตะคร้อโดยสร้างกุฏิหลังเล็กๆขึ้นมาหนึ่งหลัง โดยนิมนต์พระแย้มเป็นผู้ดูแลวัดในสมัยนั้น ต่อมาในปีพ.ศ. 2447 ถึง 2448 นายเสงี่ยมนายฉานนายบุญนายมากนายอิ่มนายสาลาแต่ละท่านเหล่านี้ได้เป็นกำลังสำคัญสร้างวัด ต่อจากคุณอาจ คุณภักดีเนตร และคุณศรีพิทักษ์ ต่อมาไม่นานวัดก็ถูกไฟไหม้พระที่อาศัยอยู่ต่างก็แยกย้ายไปหาที่อยู่ใหม่หลังจากนั้นพระศรีพระมีซึ่งเป็นบุตรของคุณศรีพัฒน์ อุปสมบทอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่ได้มา สอนหนังสือ ที่หมู่บ้านตะเคาะ จึงได้ชักชวนชาวบ้านสร้างวัดขึ้นมาใหม่ตั้งชื่อวัดบูรณะตะเคาะ นิมนต์พระอาจารย์บูรเป็นผู้ปกครองดูแลวัดเรื่อยมา พระอาจารย์บูรได้มรณภาพในปี 2452 ต่อมาพ.ศ. 2455 ได้นิมนต์พระอาจารย์จ่อย จ่ายนอกมาเป็นเจ้าวาด พระอาจารย์จ่อยเห็นว่าเป็น ที่คับแคบจึงชวนชาวบ้าน ย้ายที่ตั้งวัดใหม่ได้มาตั้งทางทิศตะวันออกที่ตั้งปัจจุบัน โดยสร้างกุฏิขึ้นหนึ่งหลัง มุงด้วยหญ้า 2460 ได้สร้างศาลาการเปรียญ พ.ศ. 2468 พระอาจารย์จ่อยได้รับการแต่งตั้งจากกรมศาสนาให้ดำรงตำแหน่งพระอธิการเป็นเจ้าวาดที่ถูกต้อง ตามกฎระเบียบพระราชบัญญัติพระสงฆ์ ปี 2497 พระครูถาวรสมณวัฒน์ได้ลาออกจากตำแหน่งเจ้าวาดคณะสงฆ์จึงได้แต่งตั้งพระมหาคง ฐิติปัญโญ เทพนอกเปรียญธรรม 4 เลขานุการเจ้าคณะอำเภอบัวใหญ่ วัดบัวใหญ่ มาดำรงตำแหน่งเจ้าวัดวัดตะเคราะห์และดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอคง ต่อมาเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2496 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโท ที่พระครูคงคานครพิทักษ์ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรพิเศษ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2510 และได้มรณภาพในวันที่ 5 มิถุนายน 2548 พระมหาธาตุเจดีย์คงคานครพิทักษ์ วัดตะคร้อ อำเภอเมืองคง จังหวัดนครราชสีมา สรีระของท่าน หลวงปู่คงก็อยู่ด้านในเนี่ยฮะ ทางขึ้นท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ ประตูปิดนะฮะเข้าไม่ได้ครับ สรีระของ หลวงปู่คง ฐิติปัญโญท่านก็อยู่ข้างในนะฮะแต่ว่าวันนี้ อาจารย์ผู้ดูแลท่านไม่สบายครับ เข้าโรงพยาบาลเมื่อเช้านี้แหละฮะ อะไร ปิดกุญแจที่ประตูเลยครับ คลองใหญ่ที่สุดนะครับประเทศไทยนะครับ วัด ตะคออำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาครับ ก็จะมี สระท่านผู้ชมครับนะฮะปลาก็มีนะฮะห้ามจับ เขตอภัยทาน พระพุทธรูปปราง สายญาตินะครับ อยู่ที่ วัดตะคอนะฮะ หลวงพ่อคูณนี่ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่คงนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมา ถวายเพลก็มาที่นี่นะฮะเนี่ย ก็จะมี ญาติธรรมมาถวายเพล ที่นี่แหละ
สเกวิสติสตสหัสสานินามามิศิลสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุอเส สะโตเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปัวชนียานังเอตัมมังคลโมตมังปฏิโลปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา
กุฏิหลังนี้เป็นกุฏิที่ท่าน หลวงปู่ คง ฐิติปัญโญ ท่านพำนักอาศัยช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่นะฮะ แล้วก็เมื่อเวลาท่านป่วยแล้วก็ญาติโยมก็ พาไปโรงพยาบาลครับ